วันที่คุณจะสำเร็จได้คือวันที่วินัยกับความอดทน มันผสมกันอยู่ในตัวคุณ เพราะฉะนั้นคุณเจอปัญหาคุณจะไม่ย่อท้อนั้นเด็กยุคใหม่สิ่งที่ต้องเข้าใจคือชีวิตเนี่ยจะผ่านการพัฒนาได้ คุณต้องมีวินัย และคุณก็ต้องมีความอดทนสองอย่างนี้โลกดิจิทัล ลดทอนคุณลง คุณอดทนน้อยลง วินัยคุณน้อยลง เพราะรู้สึกว่าทุกอย่างในชีวิตมันได้เร็วขึ้น พี่เห็นกับตาเลยอะเพื่อนพี่คนหนึ่งตอนเรียนจบเงินเดือน 17,000 1 ปี 2 ปีเงินเดือนขึ้น 10%แล้วมันก็ไม่ยอมเปลี่ยนงานนะอยู่องค์กรเดิม ในขณะที่อีกคนหนึ่งเนี่ย 17,000ทำไปปีหนึ่งก็เปลี่ยนงาน 20,000 ไปปีนึงก็เปลี่ยนงานเวลากินข้าวกันก็แบบโห คนนี้เงินเดือนมา 20,000 คนนี้เงินเดือน 35,000 5 ปีเปลี่ยน 5 บริษัท โอ้โห แรกๆเราคิดว่าเขาเก่ง พอปีที่ 5 คนที่ 20,000 เนี้ยมีคนมาเห็นว่าเขาทำงานดีมากๆในองค์กรนี้ ขอ ให้เขาย้ายองค์กรซื้อตัวจาก 20,000 โตขึ้นมาทีหนึ่งคือ 45,000 คือคุณคิดแค่ว่าเปลี่ยนงานแล้วเงินเดือนคุณปรับ 20% 30% เนี่ย คุณไม่ได้มองว่าคุณเป็นต้นไม้อะวันที่คุณลงรากอะ วันที่ต้นไม้ได้ราคาคือวันที่ต้นไม้มันยืนต้น ไม่ใช่วันที่รากมันยังไม่เป็นรากแก้วเลยแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนั้นคุณจำเป็นจะต้องไปออกกำลังกาย เพื่อคุณจะฝึกวินัย คุณจะต้องพัฒนาตนอ่านหนังสือ ลองผิดเพื่อคุณจะฝึกความอดทน อีลอน มัสก์เริ่มต้นจะสร้างจรวดแค่ตั้งคิดก็คือก็แค่อ่านหนังสือให้มากขึ้น เขาก็ทำไม่เป็นเหมือนกันจะไปดาวอังคารจะไปเป็นได้ไงเขาก็อ่านหนังสือ เพราะฉะนั้นถ้าคุณแค่รู้ว่า 1 คุณไม่รู้ว่าคุณไม่รู้อะไร ข้อที่ 2 รู้แล้วใช่ไหมว่าไม่รู้งั้นรู้หรือยังว่าจะไปหาความรู้จากที่ไหน Google ก็มี YouTube ก็ได้อ่านหนังสือก็ดีถามคนที่มีประสบการณ์ก็ได้ ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณไม่รู้อันตรายแล้ว และถ้าคุณรู้ว่าไม่รู้นะ แต่ดันคิดว่าขี้เกียจรู้สิ่งที่ไม่รู้อันตรายหนักขึ้น เนื่องจากว่าโลกยุคนี้มันหมุนเร็วครับ เมื่อคุณไม่เกิดการพัฒนาในอัตรา เท่ากันหรือเร็วกว่าสมัยก่อน ชีวิตคุณเมื่อผ่านไป 10 ปี คุณจะรู้สึกว่าปรับตัวไม่ทันกับโลกยุคนี้ โลกทุกวันนี้ สิ่งที่อยู่ไม่ได้เลยนะ คือการโกหก เพราะสังคมในปัจจุบันกำลังสร้างให้คนเป็นคนดี คนไม่ดีจะเจอเหตุการณ์ดราม่า แล้วพอคนที่มันไม่ดี คนดีๆก็จะไปรุมด่า เพราะฉะนั้นทุกคนในสังคมควรจะต้องมีจิตสำนึกที่ดีขึ้นโดยอัตโนมัติ เพราะสังคมมันช่วยดูแลกันเอง ข้อนี้คือสิ่งที่อยากให้น้องๆเข้าใจแล้วก็รู้ไว้ว่าการจะเติบโตต่อไปอ่ะไม่ใช่หากินกับความไม่รู้ของผู้คน มันกินได้ไม่นานหรอก หากินกับความจริงโดยใช้ใจ และธุรกิจนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรน้องจะทำเพจเกาก็ตามแต่จุดเริ่มต้นมันเกิดจากความตั้งใจที่ดีให้สังคม เพราะฉะนั้นจุดสุดท้ายมันไม่มี เพราะว่าความตั้งใจที่ดีของสังคมอ่ะมันไม่มีวันสิ้นสุด แปลว่าเราจะต้องเติบโตคู่สังคมไทยไปเรื่อยๆนะ แล้วทำให้คนในสังคมไทยเนี่ยรับรู้ว่าคำว่าเกลา มันคือการเริ่มต้นจากการเกลาตัวเองนะก่อนที่คุณจะไปเกลาคนอื่น สุดท้ายทั้งหมดที่เราบอกว่าทำไมเราต้องเกลาตัวเอง มากกว่าการที่เราจะต้องไปเกลาคนอื่น เพราะชีวิตมนุษย์นะครับ มันจะเกิดการพัฒนาได้เนี่ยเริ่มต้นที่ตัวของคุณ ถ้าคุณพัฒนาและทุกคนพัฒนาสังคมจะพัฒนา แล้ววันนั้นแหละ คุณจะรู้สึกว่าความสุขที่มีอยู่จริง คือความสุขที่อยู่ในใจของคุณเอง